กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเนาะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผม ก็เลิกงานมาก็เฮ็ดแจ่วกับทอดไข่กับต้มไข่แล้วก็ลวกผักเนาะครับ บ่ได้มีหยังหลาย มาเด้อครับกินกันเด้อ ลวกผักเนาะครับ อันนี้ลวกผัก ผักกะหล่ำแซ่บอยู่ครับ กินตามมีตามเกิดนะครับผม กินจนฮอดมื้อสิมี มื้อนี้ลงทุน20 บาทเนาะครับผม ก็มีทอดไข่ดาว2หน่วย ครับทอดไข่ดาว2หน่วย แล้วก็ต้ม3หน่วยเนาะ พวกผักนี่ผักเพิ่นซื้อมาไว้แล้วก็แจ่วเมียผมเฮ็ดเองเนาะ อันนี้ก็สิเป็นแบบต้มครับไข่ นี่ครับไข่ มื้อนี้กินข้าวกับพ่อแม่พี่น้องเนาะมากินนำกันเด้อครับผม มื้อนี้กินข้าวเที่ยงแม่นบ่ได้กินข้าวเที่ยงมื้อนี้ เลยพากันหิวนะ แซ่บเนาะครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานกรุงเทพเป็นนั่นนี่แหละ สิทุกข์สิยากจั่งใดก็กินนำกันเนาะผัวเมีย ผักกะหล่ำครับ <coughs> ผมดีหลายเติบเด้อได้เมียดี เฮ็ดแนวกินก็เป็น
ดีแล้วยามบ่หาย ดีแล้วยามบ่หาย
บางทีเราก็ด่าเนาะแต่ว่าผมก็ <coughs> เวลาด่าผมก็บ่ค่อยใส่ใจ ยามบ่ด่าผมจั่งสิใส่ใจ แซ่บ จ้ำแจ่วครับพี่น้องนี่ แซ่บเติบครับ เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ แต่เคยกินอยู่บ่ครับแนวนี้ เริ่มกินนำผมเด้อ ที่ว่าข้อหาที่ว่าแม่นปัญหาที่ว่าผม บ่ถ่ายทางหน้าเนาะครับเลนส์กล้องมันกล้องโทรศัพท์มันบ่ได้เปิดเนาะ มันก็บ่แจ้งอีกผมก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะครับผม ก็เลยได้ยินแต่เสียงเนาะครับ นะครับแนวกิน แนวกินคนทุกข์คนยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะ ก็มีอาหาร <coughs> ครบ5 หมู่อยู่เด้อครับ <coughs> อันนี้ก็หมู่หนึ่ง อันนี้ก็หมู่หนึ่งไข่ดาว อันนี้ก็หมู่ที่สองแจ่วหมู่ที่สาม ลวกผักหมู่ที่สี่ ต้มไข่เนาะ หมู่ที่ห้าก็ ข้าวเนาะครบ5 หมู่อยู่เด้อครับ <coughs> อันนี้ก็ วิตามิน คนรวยเพิ่นอาจสิกินของดีแต่ว่า เพิ่นน่าสิบ่แบบว่าคิดจั่งใดล่ะ คิดว่า ความรู้สึกแหม ความรู้สึกน่าสิบ่คือกัน แบบว่าคนรวยกับคนทุกข์ เรากินแจ่วกินป่นเพิ่นน่ะกิน พวกอาหารแซ่บๆ แต่แซ่บๆเพิ่นจักสิแนวใดเนาะแต่ว่าแซ่บๆผม มักป่น แจ่วลวกผัก ต้มไข่เนาะ บางคนก็สิว่าโอ้มื้อนี้ออกมาจ่มหยังน้อมื้อนี้สิว่าอีกแล้วเนาะ บ่ได้ออกมาจ่มนะครับผมมันไปกินข้าวมา
จมเมียตุ้มไข่สุกิน
20 บาทก็อิ่มครับสองคนผัวเมีย ถ้วยผมก็บ่ได้เอาขึ้นมาหลายเนาะเพราะว่า ถ้วยย้านเพิ่นเว้าเอาขึ้นมาหลายเพราะว่า เอาขึ้นมาหลายย้าน จั่งใดล่ะ คันเพิ่นเว้า เรามาอยู่นำเพิ่นเราก็เฮ็ดดีที่สุด ให้ถูกใจหมู่ใจพวกเฮ็ดงานก็ได้เนาะครับ เป็นแนวใด ผมเฮ็ดดีที่สุดแล้วผมก็เลย บ่เฮ็ดส่ำเฮ็ดได้เนาะครับ เหมือนมากินข้าวกับเมียสองคน แต่ละมื้อกินสองคน
อืม อืม เอามาแม่
แซ่บไปแจ่วครับพี่น้องเอ้ย เมียเพิ่นให้กินนะครับแซ่บหลาย นี่แหละครับวิถีคนกับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกรุงเทพอย่าว่าสบายเดะคนที่เบิ่งว่า มันเฮ็ดงานกรุงเทพสบายคัก โทรมาเอาเงินนำเวลาเงินเดือนออกเนาะว่า คนกรุงเทพสบายได้เงินคัก เพื่อสิได้เงินแต่ละบาท โอ้ จะมันยากคัก เมื่อย ตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5 นะครับผม เพื่อสิลงไปเฮ็ดงาน ยากเติบเด้อครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะพ่อแม่น้องเอ้ย ผมก็บ่มีหยังเว้าหลาย ไปออกมาเว้าบางคำเท่านั้นแหละ พาพ่อแม่น้องกินข้าวอยู่นะครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ